ตัวน้ำซุปเจนะคะ ก็จะมีคนอก้อน คนอผง แล้วก็เกลือ อันนี้ก็จะเป็นกระดูกอ่อนนะ เจ๊ก็จะมาสับเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แล้วก็ยังมีหัวกุ้งด้วยนี่นะคะ เพราะส่วนตัวกุ้งอันนี้กรีดหลังเรียบร้อยแล้วเดี๋ยว เอ่อ เราก็เวลานั้นเราจะเอาไปลวกอย่างเดียวนะคะ ลวกในน้ำซุปนี่แหละนะคะ เราจะไม่ต้มลงไปเลยเดี๋ยวถ้าต้มนานกุ้งมันจะแข็งใช่ไหม ถ้าเราใส่หัวกุ้งใส่กุ้งเข้าไปด้วยแล้วน้ำซุปมันจะหอมมากๆมีผักกาดขาวนะคะ จะได้เพิ่มความหวานนะ ก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็มีสามเกลอนะคะ เจ๊จะแค่บุบๆนะ ก็มีรากผักชี แล้วก็กระเทียม แล้วก็พริกไทยเม็ดนะคะ เอามาบุบๆ แล้วก็ใส่ลงไปในหม้อด้วยเลย ปิดฝาประมาณนี้นะคะ เปิดให้มันหายใจด้วย ใช้ไฟกลางนะจ๊ะ แล้วก็เนี่ยต้มตุ๋นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าหมูเราจะเปื่อยดีเนาะ
Okay.
น้ำเริ่มเดือดแล้วเดี๋ยวจะเอากุ้งมาลวกเตรียมไว้ก่อน อย่าทิ้งไว้นานเดี๋ยวมันจะแข็งเนาะพอเดือดมีฟองตักฟองออกด้วยนะจ๊ะ น้ำซุปจะได้ใสๆ วันนี้จะทำเป็นเส้นหมี่นะคะ เพื่อความรวดเร็วและง่ายดาย นี่ เอาเส้นหมี่แช่รวมกับถั่วงอกไว้เลย แล้วเดี๋ยวก็จะมีกวางตุ้งนะคะ เจ๊ต้มไว้แล้ว กระเทียมเจียว เตรียมให้พร้อมนะจ๊ะ ก็มีพริกไทยด้วย ส่วนผักโรยก็จะมีต้นหอมผักชีนะคะ เสร็จแล้วลงมือทานกันได้
Okay. Okay. Yeah.